ฉันเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเพื่อนเมื่อหลายปีก่อน เราอยากประหยัดงบ เลยเลือกพักโรงแรมเก่าๆ นอกเมืองหน่อย ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร จนคืนแรก ฉันตื่นมากลางดึก เพราะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ พอเปิดตาขึ้นก็เห็นเงาตะคุ่มๆ ที่ปลายเตียง เป็นผู้หญิงผมยาวชุดขาว ฉันตกใจมาก แต่ขยับตัวไม่ได้เลย ได้แต่กลั้นหายใจ "เธอเห็นฉันหรอ?" เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่เย็นยะเยือกจนขนลุกซู่ ฉันพยายามจะกรี๊ด แต่ไม่มีเสียง เงาผู้หญิงค่อยๆ เลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ จนฉันเห็นใบหน้าซีดเผือด ดวงตาดำมืดที่จ้องมองมาอย่างว่างเปล่า แล้วภาพก็ตัดไป ฉันสลบไปเลย พอตื่นเช้ามาก็รีบเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้อยู่ข้างห้อง แต่คิดว่าฉันฝันร้าย เราเลยตัดสินใจย้ายโรงแรมทันที ตอนหลังถึงได้รู้ว่าโรงแรมนั้นเคยมีคนฆ่าตัวตาย และมีคนเห็นวิญญาณผู้หญิงชุดขาวบ่อยๆ ใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้าง มาแชร์กันหน่อยนะ น่ากลัวจริงๆ